สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่ขุสุขคนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมาพร้อมสาวสีครับมื้อนี้หลังจากสงกรานต์ผ่านไปพี่น้องเอามาเมเมนูหมึกทาโกะพี่น้องหมึกทาโกะตัวนี้บ่เหนียวครับฮู้สูตรแล้วบาดนี้ <laughs> อันที่เพิ่นต้มมานะพี่น้องอ่าผมให้ให้ร้านซูชิเพิ่นสั่งให้เพิ่นว่าถ้าเขาแช่แข็งมาแล้วนั่น
คือเขาลวกมาแล้ว
อย่าเอาไป เออเพิ่นลวกมาแล้วนั่นที่เขาแช่แข็งมานั่นอย่าเอาไปต้มอีกอ่าแล้วก็อย่าเอาไปละลายน้ำแข็งแบบว่าเปิดน้ำใส่ปลาให้มันละลายเองแล้วก็กินเลยแม่นความเพิ่นอีหลีครับพี่น้องเอามาแซ่บๆลองเบิ่งมื้อนี้บ่เหนียวแล้วก็ได้น้ำจิ้มสูตรซี่เท้าของบ่าวท้าวนะครับ
สิค่ะ
อันนี้ซีฟู้ด <laughs> เอามาพี่น้องกับผักกรอบผักโหระพากับบักแตงมาแซ่บๆฮ้อนตัวลมก็ลมดีครับมื้อนี้มามามาพี่น้อง
เทิงแดดเทิงลม
หนวดงามๆเทิงแดดเทิงลมลมแบบนี้ลมแดดลมเอาอืมโอ้สูตรซี่เท้าใส่น้ำมะขามเปียกเนี่ยใส่น้ำมะนาวน้ำ
ใส่แบบอัน อันนี้เลย
อืม
ข้อยสิเบิดพออันอยู่บ่นี่
อืม
หนวดใหญ่
ให้ป้อนบ่ <laughs> เหนียวบ่บัดนี้หึบ่เหนียวแม่นบ่
อืม
ฮู้สูตรแล้ว
ถ้าเราว่ามันบ่ทันสุกบ่ ไปลวกมา
หึ
มันกูเทื่อ
ทุเทื่อบ่าวท้าวไปลวกแห้งเหนียวตื่ม
แต่มันกรอบเนาะ
อืมร้านซูชิอยู่เขมราฐเพิ่นสั่งให้อันนี้หัวหนึ่งพี่น้องหัวละเก้าร้อยนิดๆ
หัวหนึ่งหรือตัวหนึ่ง
อืม
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
เห็นหัวมันแล้วว่าหัวโลด
อืมอืมลมดีครับเอาผ้าสแลนมากั้งพี่น้องแดด <laughs> ลมแดดเมื่อวานพาเพิ่นไปเล่นน้ำเพิ่นบ่ได้เล่นเด้คนเล่นคือบ่าวท้าว <laughs> ไป
จักไผพาไผไป
ไปแกงขั้นสูงพี่น้องอู้ยโอ้แบบบ่ได้ตัดเลยเอาลงแบบนี้เนาะ
อืม เอาโลด
ปาดพี่น้อง
เอาแบบสะใจโลด
แซ่บดีเว้ยตัวนี้ จุดก้อนหนานี่เคยสั่งมา มันเหนียว
เอาไปต้ม <chuckles>
เอาไปต้ม <laughs> เอาออกจากช่องฟิต ละลายก็เปิดน้ำแช่ลงพี่น้อง
ตัวนี้บ่ได้เปิดน้ำ ปลามันละลายเองมัน
โอ้ <laughs>
ต้องหูยามเถอะเด้อ
อืม
<chuckles>
คือเสียงวันวันมากเลยครับ
เสียงเป็น
เนาะ
รถหาเสียง
เรื่องหาเสียงเนาะ
อืม
มันมีเสียง
อย่าฝ่ามาทางนี้เด้อ <chuckles>
อย่าฝากมาเด้อ <laughs> อ่ะกินแล้วก่อน
กินแล้วก่อน
<laughs> อืม กรอบดีครับ
อืมแรงดังเลย
อืม ดังขึ้นดังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
ดังขึ้น
<laughs> ฟังแต่ว่าเสียงนี่มันหยัง ก็ดังเป็นธรรมดา
อืม หนวดได้หนวดหน่อยๆมีแต่หนวดใหญ่ๆเว้ย
หืม
<chuckles>
เอาล้วน
พยานบ่ล้มปากเว้ย
หนม กัดคำใหญ่ๆพี่น้องมึงมันหยัง
อืม
หืม
ซ้ำได้แล้วเนาะ <chuckles>
เอาแบบเนื้อจังสิ ใจคำหนึ่งไปเลย
<chuckles> เอามันดูจ้ะ
อืม น้ำจิ้มจะคว้างครับ เผ็ดครับ <laughs> เห็นหมึกพริกว่าเป็นตาแซ่บ ห่วย ตำใส่ตำใส่
แต่ว่ามักพริกหวานเด้
หืม อืม เอาซะแท้ก็แซ่บดีพี่น้อง นี่ว่ามันคนละเกรดบ่อิหยังเพิ่นว่า ที่เคยซื้อแต่กี้อะ มันอาจสิคนละ คนละ เขาเอิ้นว่า คนละเกรดบ่ <laughs> เกรดนี่แหละ คนละแบบ
คนละสายพันธุ์
อืม อืมแซ่บดีครับ เว้าแล้วก็เว้าเนาะ <laughs> เงามันแซ่บเนาะ แต่ว่าลมลมร้อนนี่มาแต่ทางทิศ
ทิศใต้
ทิศใต้ หาลมหนาวมาแต่ทางทิศเหนือ อืม
อืม
อู้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮ็ดคูรูอยู่เว้ย <laughs> เอ้าจับจุ่มนี่โลด บ่ต้องตัดมา เพราะว่ามันเหนียวก็เลยบ่ตัดมาพี่น้อง กัดได้สบาย
อืม เสื้อนั่นต้องตัดเนาะ กัดนี่ก็ยากเด้อพี่น้องเพื่อสิขาด
ตอนนี้พี่น้องกำลังเดินทางกลับ
อืม
บนกลับภูมิลำเนาเด้
กลับไปทำงาน
กลับไปสู่งาน เดินทางปลอดภัยสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวท้าว เห็นนั่น ในข่าวในข่าวก็ว่ากำลังเดินทางกลับบางท่านก็บ่ทันกลับ เพิ่นว่าให้รถเซาติดก่อนว่าหั้นจั่งกลับ แม่นบ่พี่น้อง
อืมมีหมดคันพร้อม
อืม หมดคันมาไวคราวเดียว อืม โอ้ให้ข้อยไปกินโตหนึ่งข้อยย้านข้อยบ่เบิดอยู่
อืม ไข่ตัวข่อยเบิดหนวดหนึ่ง
หือ เพราะสิว่าบ่าวท้าวกินโผเนาะ บ่าวท้าวเบิดสามเลย
กินหมดนะ
สาวสีให้เบิดตรวจหนวดหนึ่ง
หนวดที่สอง เครื่องบดมันคนละยี่ห้อเนาะ
หือ เดี๋ยวนี่บ่กล้าคุยแรงพี่น้องโอ้ย
อืมหนวดที่สามเลยแล้วข่อยก็ได้
ให้เบิ่งซีฟู้ดเจ้า อืมสาใส่ตักสาวสีใส่เนาะ ซีฟู้ดก็แซ่บ
จวดอยู่คือกัน
จวดคัก
บ่แดงตัวมันก็จวด
เจ้าลองมึงก่อนเนี่ย
แต่บักพริกลอยอองลองแองแดง ข้อยว่าหนวดนี่ข้อยสิบ่เบิดนี่
ไปเล่นน้ำมากะ
หนวดใหญ่
หน้าแลหน้าดำเบิดพี่น้อง มื้อเดียวหั่น จังว่าลูกหลานนั่น จังว่าลูกหลานไปเล่นน้ำไปหยังลูกหลานคือบ่เป็นหวัดเป็นไข้พี่น้อง สองสามมื้อ มื้อวานพาไปมุดน้ำปะล้อปะล้ออยู่ ก็บ่เป็นหยังครับ
เขาอันอันนั้นเด้ภูมิเขา
เออภูมิต้าน
ภูมิเด็กน้อยภูมิเด็กน้อยมันสิดีกว่า
ภูมิต้านทานเด็กน้อย
อืม
ภูมิต้านทานเด็กน้อยมันดีกว่า
มันสิดีกว่าผู้ใหญ่เด้
ผู้ใหญ่ เนาะ
ผู้ใหญ่มันสู้งานมาหลายแล้วไง
แม่นบ่
สู้งานมาหลายแต่กี้เราเป็นเด็กน้อยเราก็ภูมิเราก็หลายคือกัน เฮามันผ่านผ่านหยังมาหลาย
บุ้ย
ภูมิมันก็น้อย ภูมิมันลดลงเด้เนาะพี่น้องเนาะ
ผ่านหยังมาหลายแล้วดิ
เจ็บมาเยอะ
เจ็บมาเยอะ
โอ้ยอยากถอยแล้วเด้ข้อย
หึ ถอยไปไหน
ฮะ
มันอิ่มไหม
เทิงเผ็ดเทิง มันก็หนวดบักใหญ่เนาะ
หันมาทางบ่าวท้าวท่านพี่น้อง
แนมเบิ่งคือมันบ่อันนั้นมันม้วนม้วนม้วนเข้าอยู่นะ
อืม อืม กัดซื่อๆก็นุ่มดีฮะ
อืม รู้สูตรละบาดนี้ว่าติ
อืม กูสูแล้ว
เอากินข้อยสินั่งให้กำลังใจเจ้า กัดบักแตงท่า
บ่ร้านจูจี้เพิ่นอาจสิมีหม้องแบบว่า เพิ่นเพิ่นรู้หม้องนะ
อืม
ว่า
ร้านประจำเพิ่น
อ่าร้านใดที่มันแบบหมึกแบบนี้ กินแบบบ่ปวดแขวนะ
อืม
แบบว่าแซ่บคักแซ่บเนี่ย
บ่มันพอดีกินนะมันแซ่บ มันบ่เหนียว
อืม
บ่เหนียวแล้วตอนเรากัดลงไปมันก็กรอบนำ กรุบกรุบ
มันกรอบมันกรุบ
อืมมันบ่เหนียวถ้ามันเหนียวนี่มันสิเป็นแบบหยาบหยาบยำก็บ่ขาด บ่ได้
ยำยากโลดนะ
ยำยากบ่ได้อรรถรสในการกิน
โดยเฉพาะ ทางกลางมัน
อืม
อืม มันสิมีน้ำข้างใน แบบ ฉ่ำๆแนวไหนพี่น้องฉ่ำๆ
แซ่บๆหั้นล่ะ ไคแหน่แต่มีลมเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
ซุมื้อนั้นลมบ่ต้องเลย
โอ้เขาจะเหงื่อแตกเหงื่อแตก
ใบไม้ก็บ่ติง มีแต่แดด เที่ยงฟ้า
เอามา
เอาให้เจ้า
อะไร พอแล้วบ่
เออ แซ่บเด้อพี่น้อง
หืม
คันบ่แซ่บสาวสีคือสิบ่เบิดถึงสองหนวด <laughs> เบิดสองหนวด
นั่นบ่
หนวดที่สาม ไปบ่ไหว มันหนวดใหญ่แรง น้ำจิ้มมันก็จวดเด้
จวดแล้วของข่อย ตำเองเผ็ดเองพี่น้อง
นักเลงพออีก ตำเองกินเองเผ็ดเอง
เผ็ดคักอีก
มื้อนี้มื้อ
หืม
ชดเชยเนาะ
อืม วันชดเชยพี่น้องมึง เดี๋ยวอยู่บ้านได้มึง <laughs> บ่ได้ไปไสช่วงสงกรานต์ก็บ่ได้ไปหรอก ไปแต่ว่าบ้านพ่อเฒ่า บ้านแม่เฒ่ากลับเมื่อพาเพิ่นมาหา
หาปู่หาย่า
หาปู่หาย่าหาญาติพี่น้องทั้งหมด รดน้ำ รดน้ำสรงน้ำผู้เฒ่าขอพร
อืม
อืม
ไปเลาะไปเที่ยวก็บ่กล้าไปแหล้ว
นั่น
มันย้านรถย้านเรือ
ย่าน
รถหลาย
เว้าแบบเล่นๆเนาะพรจะมาสิย่างย่างเข้าเซเว่นบ่บ่จักอื่นว่าซั่น <laughs> คนละพร
ตัวนั้นก็พร พรเอาไว้ทาเนาะตัวนั้น
พรเอาไว้ท่า
ตัวนี้พรเอาไว้เป็นสิริมงคล
อืม สิบนาที มาขั้นหนึ่งสิบนาทีมาขั้นหนึ่ง <laughs> อืม
พอสิบนาทีบ่
อืมบ่พอ
อืม ช่วงนี้มันก็ช่วง
ช่วงหาอืม
หาเสียง
หา
อา
ช่วงหา <laughs> พอกินได้
อืม
น้ำตัวหนึ่งมันคือ เป็นแดงๆอ่อนจอม
เป็น มันก็แดงเบิดซุตัวหั้นล่ะ
บอกมาถึงว่า
มันแดงแนวใด
มันแดงแบบ หนังหนังหมูย่นนะ
แดงแบบเต่งตึงบ่
อืม
ฟ้าวยำเด้อจักหน่อยเสียงมา
หืม
วอนวอนมาอีก
อืม
<laughs>
คุณเขาแลน
อืม
ถนนเส้นทางหน้า
แล่นพู้น แล่นพู้นอยู่ ลมมันหักส่งมาทางพี้เนาะ
อืม เว้ากบไว้แล้วพี่น้อง <laughs> เว้าไปนำกินไปพร้อมตัวเนาะ อืม อุ้ยมันคือดูด
ฮะ
ดูดถ้วยเฉย อันนี้มัน
ตัวอัน อันนั้นบ่
อืม
ตัวหมวกมันหั้นบ่
อืม อืม ดูดตุดตุดตุดเลย
เอาอีกอยู่บ่
อืมพอแล้ว <laughs> คนขายพริกขายกระเทียมดอกหัน <laughs>
อืม สามโลร้อย
เออสองโลร้อยสามโลร้อยมัน
ถูกใจให้
อืม
ห้าโลแถมอีกสองโลอีกบ่
อืมมันก็ให้ฟรีอ่ะ <laughs> อืม บ่แม่นหรอกพี่น้อง เราก็หัวมวนกันไป อืม พุ่น หน้าดำหน้าแดงละบัด <coughs> ไปชูมันเลย
หือ
โอ้ อืม คักหลายพี่น้องอืม สิบ่กินหัวหน้าไหม
เป็นจั่งใด
สิลาพี่ลาน้องตัวเดี๋ยวมันรถคันนั้นโค้งมา <laughs> ใต้คลิปกันระวังครับพี่น้องมันทุกมื้อน่ะ เพิ่นเปิดเพลง เลาะวอนวอนเนาะช่วงหาเพิ่นเอา ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับที่เกียรติติดตามชมบ่าวท้าวมื้อนี้หมึกทาโกะ นะครับได้แบบนุ่มๆเลยแซ่บๆเอามาจัดสู่พี่สู่น้องชมนะครับเอาจะได้กะคือเก่านะครับฝากพี่ต่อน้องสู่คุณทุกคนนะครับมักกะไลถือใจกระแสบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ